ใครเอ่ยจ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ เอ้าไม่เห็นสวัสดีไปสวัสดีตรงนู้นดิวาย โผล่หน้ามาตรงนี้ ใครเอ่ยอยู่ในบ้าน โอ้บ้านใครอยู่ในบ้านสวัสดีครับก่อน ไหนสวัสดีครับ ปิดประตูบ้าน โอ้โอ้โอ้บ้านจะพัง นี่พี่หมีใครเอ่ย พี่หมีใครเอ
พี่มีน้องตัง
่ย เรามีบ้านกระโจมทองใช่ไหมไหน ใครออกมาเอ่ย ว้าวน้องตังเอาพี่หมีเหรอพี่หมีนอนไหนครับ พี่หมีนอนที่ไหนลูก
น้องข้างใน
นอนข้างในบ้าน
เอาไม่ขอ
ตอนนี้เราจะขนที่นอนหมอนเข้าไปนอนในบ้านกันแล้ว ว้าวเข้าแล้วเข้าแล้วไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิโอ้ในบ้านมีอะไรบ้างเอ่ย
พี่ยังทำยังไม่เสร็จแต่พี่
พี่ยังทำไม่เสร็จเลย
น้องขยับไปหน่อยพี่จะทำยัง
น้องขยับพี่เอาหมอนใส่ให้น้องเหรอ
ขอถุงผ้า
ไหนส่องดูซิสองคนพี่น้อง
อยู่นี่นะ
อยู่นี่นี่นอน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 ใครนอนนะ
พี่ยังไม่นอนดิพี่เปิดตา
พี่เปิดไฟด้วย นอนใน
พี่นอนไปเลยนะ
นอนในกระโจมกันเลยเหรอ
พี่ยังไม่เสร็จเลยนะพี่ยัง
ยังไม่เสร็จเลย
เอาผมผ้านะ
ยุกยุกยุกจะนอนกันหรือยังไหนเนี่ย
ปิดเลย น้องน้องอย่า
พี่หมีก็นอนด้วยจ้าเอ๋ ว้าวสองคนไม่นอน
ปิดไฟเลยนอนเลย
ปิดไฟนอนเลยบ๊ายบา
ค่ะพี่
ย ของฟรีของฟรี จ้าเอ๋ออกมาแล้ว จ้าเอ๋ ให้น้องออกมาด้วยอย่าดีดีดี ไหนน้องตังสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับน้องตังอยู่ไหน
อย่ากลัว พี่ นอนนี่ไหม